สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/7 ค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดที่ 14.2 หน้า 138 ถึง 140 นะคะ เราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ
ครูก็จะมาต่อที่แบบฝึกหัดที่ 14.2 นะคะ สถานการณ์ในการบวกตอนที่ 2 นะคะ ในหน้า 138 นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ข้อ 1 ค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน เขาบอกว่า ปีที่แล้วฟาร์มโชคดีมีวัว 56 ตัว ปีนี้ตกลูกเพิ่มอีก 22 ตัว คำว่าตกลูกแปลว่าเขาออกลูกมานะลูก ตกลูกเพิ่มอีก 22 ตัว คำว่าเพิ่มแปลว่าต้องทำยังไงคะลูก นำมาบวกเพิ่ม นำมาบวกเข้ากันนะคะ ก็คือฟาร์มโชคดีมีวัวทั้งหมดกี่ตัว เราก็เริ่มต้นที่มีวัวตอนแรกก็คือ 56 เราก็จะใส่ตัวเลข 56 ลงไปตรงนี้เลยนะคะ แล้วคราวนี้ตกลูกเพิ่มอีก 22 ตัว ก็แปลว่าเอา 22 มาบวกนะคะ เราก็จะบวกเข้าไป 22 แบบนี้นะคะ คราวนี้วิธีการบวกคุณครูเคยบอกแล้วว่ามันสามารถบวกแบบในใจหรือบวกโยงอย่างเงี้ยค่ะ หรือเราจะไปตั้งบวก ก็ได้ เอาที่เด็กๆถนัดเลยนะคะ เราลองมาตั้งบวกกันนะคะ 56 บวก 22 6 บวก 2 เท่ากับ 8 5 บวก 2 เท่ากับ 7 เพราะฉะนั้นวัวทั้งหมดก็จะมีอยู่เท่าไหร่คะ 78 ตัว แต่เวลานักเรียนจะตั้งบวกนักเรียนห้ามมาตั้งบวกในแบบฝึกหัดแบบนี้นะคะ คุณครูให้ไปตั้งบวกในกระดาษเศษของเรานะคะ แล้วเราก็ค่อย เอามาเขียนนะคะ แต่คุณครูก็คือแสดงให้หนูเห็น คุณครูก็จะเขียนตรงนี้แล้วก็ลบออกไปนะคะ คราวนี้เรามาดูกันต่อเลยนะคะ คุณครูจะขยับขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะลูก ฟาร์มโชคดีมีวัวตัวผู้ 9 ตัว มีวัวตัวเมียอยู่ 96 ตัว ฟาร์มโชคดีมีวัวทั้งหมดกี่ตัว ก็แปลว่าต้องทำยังไงคะคำว่าทั้งหมดก็แปลว่าให้เอามารวมกันนั่นเองนะคะ ก็คือมีวัวตัวผู้ 9 ตัวก็เขียนเลข9เข้าไปก่อน แล้วตามไปด้วยเลข 69 อย่างนี้นะคะ แล้วก็บวก 9 บวก 9 ได้เท่าไหร่คะลูก 9 บวก 9 ได้ 18 เราก็ใส่ 8 ทด 1 ไว้ที่ 6 6 บวก 1 ได้ 7 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีวัวทั้งหมด 78 ตัว นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ คราวนี้เขาก็บอกเราว่า วันนี้รีดนมวัวได้ 34 ถัง เมื่อวานรีดนมวัวได้มากกว่าวันนี้ 11 ถัง เรามีอันที่เรารู้แล้วก็คือ34ถังเขาถามว่าเมื่อวานรีดนมวัวได้กี่ถังเราทำยังไงคะลูกเราก็เอา34ตั้งก่อนค่ะเพราะอันนี้ก็คือตัวเลขที่เรารู้แล้วจำนวนที่เราทราบค่าแล้วแล้วเมื่อวานรีดนมวัวได้มากกว่าวันนี้มากกว่าทำยังไงเอ่ยก็เอามาบวกนะคะลูกมากกว่า11ถังเราก็ใส่11ลงไปตรงนี้ คราวนี้มาบวกเลยค่ะ4บวก1ได้5 3บวก1ได้4เพราะฉะนั้นเมื่อวานเรารีดนมวัวได้45ถังนั่นเองนะคะยากไหมลูก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณครูบอกแล้วว่ามันจะมีการเทียบเคียงกับอันเดิมที่เราเคยเรียนมาย้อนนึกกลับไปได้นะคะคราวนี้คุณครูจะไปต่อในหน้า139เลยนะคะ หน้า139ก็คือเติมตัวเลขแสดงจำนวนเติมตัวเลขแสดงจำนวน ดูซิว่าเด็กๆกลุ่มนี้เขาทำอะไรกัน เขาบอกว่ากลุ่มที่1เก็บถุงนมได้30ถุง เก็บถุงนมได้30ถุงนะคะเก็บได้น้อยกว่ากลุ่มที่2อยู่5ถุง สมมุติว่าฝั่งเขียวๆนี้นะคะคนที่ใส่เสื้อสีเขียวเนี่ยเขาเป็นกลุ่มที่1เขาเก็บได้30ถุง ส่วนฝั่งของคนเสื้อแดงๆสมมุติว่าเขาเป็นกลุ่มที่2เขาบอกว่า เก็บกลุ่มนี้เก็บได้น้อยกว่ากลุ่มที่2อยู่5ถุงก็แปลว่ากลุ่มนี้เป็นยังไงคะ30บวกอะไรลูก30บวก5เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ35แบบนี้นะคะคราวนี้เรามาดูนะคะว่าโจทย์เขาต้องการให้เราทำอะไรกลุ่มที่2เก็บนมได้กี่ถุงนั่นเองนะคะเราก็เอาจำนวนที่เขาเรียกว่าจำนวนที่ทราบค่าแล้วก็คือ30ตั้งไว้ แล้วบวกเพิ่มจากกลุ่มที่เขาบอกว่าเก็บได้น้อยกว่ากลุ่มที่2อยู่5ถุงเราก็เลยค่ะใส่เลข5ลงไป เท่ากับ35ถุง ค่ะ ยากไหมลูก ไม่ยากเนาะ เราไปต่อกันเลยค่ะ กลุ่มที่1นำถุงนมมาทำผ้าปูโต๊ะได้75เซน กลุ่มที่1ทำได้สั้นกว่ากลุ่มที่2อยู่15เซน ถามว่ากลุ่มที่2ทำผ้าปูโต๊ะได้ยาวเท่าไหร่เพราะว่าจำนวนถุงนมเขามีน้อยกว่าใช่ไหมลูกเขาก็ทำผ้าปูโต๊ะได้สั้นกว่ากลุ่มที่2มีจำนวนถุงนมมากกว่าก็ทำผ้าปูโต๊ะได้ยาวกว่านั่นเองนะคะเรามาดูนะคะผ้าปูโต๊ะก็คือกลุ่มที่1เขาได้75เซน แต่กลุ่มที่2ทำแล้วยาวกว่าอีก15เซน คราวนี้เรามาลองบวกกันนะคะ5บวก5ได้10ทด1นะคะใส่0ทด1 7บวก1เป็น8กับตัวทดอีก1เป็น9เพราะฉะนั้นกลุ่มที่2จึงทำผ้าปูโต๊ะได้90เซนนะคะ นี่เลยนะคะคราวนี้เราจะไปในหน้า140หน้า140เติมตัวเลขแสดงจำนวนและเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ มานีทำขนม เทียนได้ กี่ห่อ มานี ห่อขนมเทียนได้น้อยกว่าแม่กี่ห่อ แม่ห่อขนมเทียนได้กี่ห่อเด็กๆสามารถนำตัวเลขมาเทียบเคียงได้นะคะลูกตัวเลขเทียบเคียงเหมือนอย่างตะกี้ที่บอกว่า เขา เก็บถุงนมใช่ไหมคะได้30อ่ะคุณครูยกตัวอย่างตัวเลขเหมือนกันเลยนะคะได้30ถุง แต่กลุ่มที่2เก็บได้มากกว่า5ถุงอันนี้ก็มานีห่อขนมเทียนได้น้อยกว่าแม่5ถุง แบบนี้เลยนะคะแม่ห่อขนมเทียนได้เท่าไหร่แม่ก็จะได้30บวก5ใช่ไหมคะก็จะเป็นคำตอบเหมือนกันกับอันนั้น แต่จริงๆอ่ะคุณครูก็เคยบอกแล้วว่าคราวที่แล้วเราก็ทำไปแล้วรอบนึงเนาะที่คุณครูบอกว่าให้หนูไปหาตัวเลขมาเติมได้เองเลยหนูอยากได้ตัวเลขอะไรแล้วก็หาคำตอบเป็นประโยคสัญลักษณ์อย่างอันนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็น30กับ5หนูเลือกเป็นประโยคโทษนะคะเลือกเป็นตัวเลขอะไรก็ได้ที่จะเอามาทำคิดว่าถ้าเป็นเราเราจะห่อขนมเทียนได้เท่าไหร่ถ้าเป็นสมมติเป็นคุณครูคุณครูอาจจะห่อได้แค่15ห่อ คุณแม่อาจจะห่อได้40ห่อ ไม่ใช่สิมานีห่อขนมเทียนได้น้อยกว่าคุณแม่เพราะฉะนั้นได้น้อยกว่าก็จะต้อง อันนี้คุณแม่ก็จะเป็นเครื่องจักรไปแล้วเนาะตั้ง40ห่อได้น้อยกว่าคุณแม่สักประมาณ8ห่อ คราวนี้แม่ห่อขนมเทียนได้เท่าไหร่ โอ้คุณครูลืมเปลี่ยนสีนะคะลูกขอโทษนะคะก็จะเป็น15บวกอะไรคะบวก8เนี่ยคุณแม่ก็จะห่อขนมเทียนได้เท่านี้นะคะ15บวก8ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะได้23ก็จะทำอย่างนี้ค่ะ สามารถเติมตัวเลขอะไรก็ได้นะคะที่เราคิดว่ามันมีความน่าจะเป็นไปได้หรือเราชอบตัวเลขนั้นครูไม่ได้ว่าเลยค่ะขอแค่หนูทำออกมาเขียนเป็นในรูปประโยคสัญลักษณ์ได้แล้วก็หาคำตอบได้ค่ะ ตามนี้เลยนะคะคราวนี้ในข้อต่อมาชูใจถักผ้าพันคอยาวกี่เซนติเมตรชูใจถักผ้าพันคอสั้นกว่านุดีกี่เซน และนุดีถักผ้าพันคอยาวเท่าไหร่ ก็เอาอะไรคะเอาความยาวของชูใจมาบวกกับที่ชูใจถักได้น้อยก็จะได้คำตอบนะคะให้ทำแบบนี้นะคะ และอีกข้อหนึ่งของเรานะคะก็คือวีระ ปั้นถ้วยกาแฟสูง สูงกี่เซนดีคะถ้วยกาแฟเรา แล้ววีระปั้นถ้วยกาแฟเตี้ยกว่าแจกันกี่เซนถ้วยกาแฟมันต้องเตี้ยกว่าแจกันอยู่แล้วนะลูกนะห้ามเอาสูงมากมายนะคะเพราะมันเป็นแก้วกาแฟนะลูกแล้ววีระปั้นแจกันสูงเท่าไหร่เราก็เป็นยังไงคะบวกและเท่ากับ เด็กๆเติมเองเลยนะคะอันนี้คุณครูจะให้หนูทำเองนะคะในหน้านี้ข้อ3นะคะให้เด็กๆได้ฝึกทำเองเพราะถ้าคุณครูพาทำไปจนหมดเด็กๆก็จะทำไม่เป็นนะคะเราจะให้เด็กๆทำแบบนี้นะคะ ถ้ามีข้อสงสัยใดๆก็สอบถามคุณครูมาได้นะคะส่วนตัวเลขบอกแล้วว่ากำหนดเองได้เลยนะคะชอบตัวเลขไหนก็เอาแล้วก็คิดว่า มันมีความเหมาะสมน่าจะเป็นนะคะ ตามนี้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์กับครูแอ๋มธนพรจันดวงอีกครั้งในคลิปหน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้ฝากเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ